สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าเศรษฐายอมรับหากมีโอกาสคงได้พบทักษิณที่เชียงใหม่ คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยภายหลังเสร็จสิ้นภารกิจการเดินทางเยือนต่างประเทศพร้อมให้สัมภาษณ์ถึงกรณีคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกลับจังหวัดเชียงใหม่ว่าคุณทักษิณไม่ได้กลับบ้านมาตั้ง สิบเจ็ด ปีตนพูดในทุกเวทีว่าคุณทักษิณเป็นนายกที่ได้รับความนิยมชมชอบสูงที่สุดคนหนึ่งนำพาประเทศไทยไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ส่วนหนึ่งและได้เข้าสู่กระบวนการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วและออกไปแล้วก็อยากจะกลับบ้านเกิดตนก็เข้าใจแค่นี้ทั้งนี้อีกอย่างคือภารกิจของตนที่จะเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ สิบห้า มีนาคมก็จัดมาก่อนที่จะทราบวันไหนคุณทักษิณลงพื้นที่ด้วยเชื่อว่าเป็นธรรมดาเพราะจังหวัดเชียงใหม่เป็นบ้านเกิดและคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีก็อยู่ที่นั่นด้วยก็เป็นช่วงเวลาที่ดีของครอบครัวคุณทักษิณที่สามารถใช้เวลาที่เสียไป สิบเจ็ด ปีให้อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขเราก็ยินดีด้วยที่ท่านได้กลับไปเยือนบ้านเกิดเมืองนอนและยินดีด้วยที่พี่น้องประชาชนอยากจะเจอท่านคุณเศรษฐากล่าวความคืบหน้ามาแล้วส่องทะเบียนรถทักษิณอุ้งอิงออกจากบ้านไหว้ศาลหลักเมืองเลขสวยทั้งสองคันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเวลาประมาณ ห้านาฬิกาสิบเก้านาทีคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนางสาวแพทองธารชินวัตรลูกสาวและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกับนายปิฎกสุขสวัสดิ์สามีของแพทองธารชินวัตรเดินทางมายังศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครเดินทางมาด้วยรถตู้เบนซ์สีดำทะเบียนพสำเภาสฤษีหนึ่งสี่หนึ่งสี่กรุงเทพมหานครเพื่อประกอบพิธีไหว้ศาลหลักเมืองขณะที่แพทองธารพร้อมสามีมาด้วยรถตู้เบนซ์สีบรอนเงินทะเบียนขอไข่จอจานเก้าเก้าห้ากรุงเทพมหานครคุณทักษิณมาในชุดเสื้อสีน้ำเงินแขนสั้นกางเกงขายาวใส่เฝือกอ่อนที่คอและใส่แมสขณะที่อุ๊งอิ๊งและสามีใส่ชุดสีขาวคุณทักษิณและอุ๊งอิ๊งได้ปฏิบัติตามขั้นตอนของการไหว้ศาลหลักเมือง ห้า จุดเริ่มต้นด้วยการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครอาคารหอพระพุทธรูปจากนั้นไหว้ศาลาจำลองถวายธูปและเทียนกล่าวคำอธิษฐานเสร็จแล้วนำผ้าแพรทั้งสามผืน ผูกที่องค์ศาลหลักเมืองจำลอง หลักใดหลักหนึ่ง และปิดทอง สักการะพระหลักเมืององค์จริง ต่อด้วยกราบไหว้องค์เทพารักษ์ทั้งห้าจุดสุดท้าย พร้อมกันนี้ได้จัดชุดบวงสรวง พร้อมพานบายศรีชุดใหญ่ ไหว้บวงสรวงศาลหลักเมือง เพื่อความเป็นสิริมงคล ความคืบหน้านิด้าโพลชี้ทักษิณเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางการเมือง ส่วนพิธาผู้น่าเห็นใจทางการเมือง สามมีนาคม ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือนิด้า เปิดเผยผลสำรวจของประชาชน เรื่องผู้ทรงอิทธิพลทางการเมือง กับผู้น่าเห็นใจทางการเมือง ทำการสำรวจระหว่าง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป กระจายทุกภูมิภาค ระดับการศึกษาอาชีพและรายได้ทั่วประเทศ รวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสิบ หน่วยตัวอย่าง จากการสำรวจเมื่อถามถึงบุคคลที่ประชาชนคิดว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางการเมือง สามารถเลือกตอบได้ไม่เกิน สาม รายชื่อพบว่าตัวอย่างร้อยละ สี่สิบสองจุดเก้าศูนย์ ระบุว่าเป็นคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง ระบุว่าเป็นนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ร้อยละ สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ ระบุว่าเป็นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล ร้อยละ สิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ระบุว่าเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตนายกรัฐมนตรี ร้อยละ สิบจุดหนึ่งห้า ระบุว่าไม่มีผู้ทรงอิทธิพลทางการเมืองในเมืองไทย ร้อยละ เก้าจุดศูนย์หนึ่ง ระบุว่าเป็นนางสาวแพทองธารชินวัตร หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ร้อยละ หกจุดหนึ่งหนึ่ง ระบุว่าเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ร้อยละ สี่จุดสองเจ็ด ระบุว่าเป็นนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ร้อยละ สามจุดสองแปด ระบุว่าเป็นนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ และร้อยละ สามจุดสองหนึ่ง ระบุอื่นๆได้แก่ นายวันมูฮัมหมัดนอมทา นายชาดาไทยเศรษฐ์ พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ร้อยตำรวจเอกธรรมนัสพรหมเผ่า นายภูมิธรรมเวชยชัย นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค นายชัยธวัฒน์ตุลาธน นายชวนหลีกภัย นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายเนวินชิดชอบ นายสุเทพเทือกสุบรรณ และ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท และร้อยละ ห้าจุดห้าศูนย์ ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ ท้ายที่สุดเมื่อถามถึงบุคคลที่ประชาชนคิดว่าเป็นผู้ที่น่าเห็นใจทางการเมือง วงเล็บสามารถเลือกตอบได้ไม่เกิน สาม รายชื่อพบว่า ตัวอย่างร้อยละ สี่ สิบหกจุดเจ็ดเก้า ระบุว่าเป็นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล ร้อยละ สิบเจ็ดจุดแปดหก ระบุว่าไม่มีใครที่น่าเห็นใจทางการเมือง ร้อยละ สิบเอ็ดจุดสี่ห้า ระบุว่าเป็นนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ความคืบหน้า ฮุนเซนบินเยี่ยมทักษิณเป็นการส่วนตัวที่บ้านจันทร์ส่องหล้าพรุ่งนี้ หลังได้รับการพักโทษ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานความเคลื่อนไหวหลังจากที่คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีได้เข้าพบและรายงานตัวต่อสำนักงานอัยการสูงสุด และมีความเห็นว่าคุณทักษิณมีอาการป่วยขั้นวิกฤต ล่าสุดมีรายงานข่าวว่าสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน หรือสมเด็จฮุนเซน ประธานคณะองคมนตรีกัมพูชา อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ซึ่งมีความสนิทสนมกับคุณทักษิณเป็นอย่างดี จะเดินทางมาเยี่ยมคุณทักษิณเป็นการส่วนตัวที่บ้านพักจันทร์ส่องหล้า ในซอยจรัญสนิทวงศ์ หกสิบเก้า ล่าสุดได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวว่า สมเด็จฮุนเซนจะเดินทางมายังประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ ถึงประเทศไทยเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที และจะเดินทางตรงเข้ามาเยี่ยมคุณทักษิณที่บ้านพักจันทร์ส่องหล้าทันที โดยมีกำหนดเดินทางกลับเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา ทั้งนี้มีรายงานข่าวด้วยว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ บชน.ได้เตรียมแผนอารักขาความปลอดภัยสมเด็จฮุนเซนแล้ว